ถ้ามองโลกในแง่บวกนิดหนึ่งก็คือหลังจากนี้เนี่ยเมื่อมีการหยุดยิงไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็เหลือพื้นที่ซึ่งยังเว้นระยะแล้วก็คอยระวัดระวังกันอยู่ก็คือปราสาทตาควายเนี่ย
ครับ
ครับ
สมมุติว่าไม่มีการเริ่มยิงใหม่จากทางฝั่งกัมพูชา
ใช่ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่การทูตก็มารับฟังคำชี้แจงแล้วก็กลับบ้านไปรายงานผู้บังคับบัญชา
ครับ กลับบ้าน ใช่ครับ
มันอาจจะไม่มีอะไรที่แย่ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้แล้วก็ได้นะฮะคือถ้าเอาดราม่าออกไปทั้งหมดนะ
ใช่
ครับครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าฮุนเซนอยากได้อะไรต่อสมมุติว่าเขาก็ทำได้แค่นี้แล้วก็หยุดยิงแล้วเนี่ย
ครับ
สถานการณ์อาจจะคลี่คลายแล้วก็เรื่องนี้จะเฟดไปจากข่าวได้นะฮะคืออันนี้มองในมุมที่
อืม
มองในมุมคนทำข่าวเนี่ย
ครับ
ไอ้ news cycle เนี่ยวัฏจักรข่าวเนี่ย
เออ มันจะเฟด
มีโอกาสจบถ้าเกิดกัมพูชาไม่ยิงอะไรเข้ามาอีก
ครับ
แล้วก็สมมุติว่าเราปล่อยตัว18หรือ20คนนี้กลับ
ครับ
แล้วเขาก็โวยวายของเขาไปอะนะฮะตามสภาพ แต่ว่า ถ้าไม่มีการปะทะกันอีกอะ
แต่ถ้าวันที่4สิงหาคมเกิดคุยกันไม่รู้เรื่องล่ะ
ไม่แต่ว่าประเด็นคือผมเราจะบอกว่ามันไม่มีอะไรคุยกันไงคือแบบว่าคือตอนนี้คนคิดว่าต้องคุยกันรู้เรื่องผมก็เลยจะบอกว่ามันไม่ต้องคุยกัน
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันหยุดยิงแล้วคราวนี้พอผมได้ยินเรื่องปราสาทตาควายผมแค่กังวลว่าพอทหารกัมพูชาอยู่ในปราสาท
อ๋อ อ่า
ครับ
สมมติเขาพยายามเสริมกำลังแล้วเราไม่
ครับ
เนี่
ยอมแล้วจะ
ย
ครับ
รบกันอันนี้มันจะเริ่มใหม่
นั่นแหละครับ
แต่ว่าถ้าคืออย่างนี้ถ้ามองโลกในแง่ดีคือ ทั้งหมดเนี้ยจะเฟดไป
ครับ
ครับ
โดยที่กัมพูชาเขาโวยวายไปแต่ว่ามันไม่มีใครให้แสง